ร้านพูลลูนยางแตกนะคะนี่นะคะล้อเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ประมาณ 5 ชุดนะคะนี่ค่ะ มีจัดโปรให้นะคะล้อใหม่นะคะยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้นะคะล้อก้านยก SUV สีดำหยอดแดงนะคะแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาท ยางดอกแน่น ๆ เลยนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ 1,900 บาทนะคะ จัดให้ 1 ชุดเท่านั้นเลยนะคะ 1,900 บาทนะคะ ถูกกว่ามือสองอีกนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กใหม่แกะกล่องนะคะ ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ ล้อก้านยกนะคะ สีดำหยอดแดงแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อเวลนะคะ กว้าง 9.54 ลูก อันนี้เป็นมือสองนะคะ ล้อเวลกว้าง 9.54 ลูกนะคะ หน้าหลังกว้างเท่ากันเลยนะคะยางปี 20 นะคะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ 9,900 บาทนะคะ ยาง 253 58 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อกิฟไร้รอยเหมือนเบิกล้อใหม่นะคะ กว้าง 9.54 ลูก หน้าหลังกว้างเท่ากันนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นเลย ล้อสวยๆเลยนะคะ 9,900 บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Max SSR ค่ะ ยาง 255 50 18 ปี 21 นะคะ ใครหานะคะ ยางสวยๆนะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยาง 255 50 18 ปี 21 นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ 13,900 บาท Max SSR นะคะ กว้าง 8.54 วงนะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ คือสเปคไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ล้นไม่ยื่นออกจากตัวรถนะคะ ยางปี 21 255 50 18 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ แต่ชุดนี้ได้เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียง 13,900 บาท ยางปี 21 ใช้ยาวๆเลยนะคะ ยังมีอีกหลายชุดให้เลือกนะคะ อันนี้คือทำไปแล้วนะคะคลิปที่แล้ว วันนี้จะขอมาลงมาอัปเดตแต่อันที่เข้าใหม่นะคะ นี่ค่ะมีหลายชุดให้เลือกมากเลยนะคะ รถเก๋ง4รูเราก็มีนะคะ นี่ค่ะ ใบพัดนะคะ มีหลายลายให้เลือกหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะที่เข้าใหม่นะคะ Max CE 28 ยาง 265 60 18 นะคะ ปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี TE 37 ชุดนี้ นี่ค่ะ ยางหน้า 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ อันนี้ที่เข้าใหม่นะคะ นี่ค่ะนะคะ อันเก่ายังมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้นะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะ หน้าร้านนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งรับเทิร์นทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ